เดี๋ยวเช้านี้มาดูแตงชุดที่สองที่พี่ปลูกลงประมาณเดือนหกนะคะ จุดนี้พี่เอาพวกเศษอาหารเศษผัก ที่เป็นหมักในถังแล้วก็เอามาผสมดินนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะมีหมากผลแล้ว อย่างกอนี้มีแขนงออกมา สามอัน เดี๋ยวพี่ต้องเลือกไว้แค่สอง เดี๋ยวพี่ตัดตัวนี้ ไม่ตัดก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ใบมันจะปกปกดินแล้วทำให้มีปัญหาเรื่องของมด มดดำ ก็เลยตัดทิ้งดีกว่า เดี๋ยวพี่ก็จะมัดตัวนี้ แขนงตัวนี้ให้ขึ้นค้าง การมัดเชือกพี่จะมัดใต้ใต้ใบนะ ตรงตรงนี้ไม่ได้ต้องข้างล่าง เดี๋ยว มันจะช้ำ อย่างใบนี้พี่กลัวแบบ ใบมันไปปกดินแล้วถ้ามีปัญหาพวกมด เดี๋ยวพี่ก็จะตัดไปก่อน แล้วพี่จะเลือกแขนงแขนงนี้พี่จะตัดทิ้งเลยเล็กๆเนี่ย ไม่เอาละ อันนี้จะมีสองแขนง อันนี้แขนงนี้โผล่มา เลือกที่จะเอาตัวนี้ทิ้ง เพราะว่าตัวนี้โอกาสมันอยู่ล่างแต่นี้อยู่บนไม่เป็นไร อย่างตัวนี้มันไม่ตรง เราจะให้มันขึ้นค้างตรงๆเราก็ ดูข้อต่อตรงนี้อย่าไปรัดตรงนี้นะเพราะตัวนี้จะเป็นหมากผลหรือเป็นดอก คือจะรัดตรงนี้ กันแบบว่าเวลาเสียดสีลมพัด จะตัวตัวนี้จะช่วย support อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนจะเอียงไปด้านโน้น เดี๋ยวพี่จะจับมัดกับเสา พี่จะใช้แบบนี้แล้วก็เชือกม้วนสองรอบ อย่าไปรัดใกล้ลูกแตงที่เล็กๆนะคะ ด้านล่างลงมา อย่างต้นนี้ใบมันจะปกดินนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงว่าปก เดี๋ยวพี่ขอตัดออกดีกว่า มีแตงลูกหนึ่ง อย่างต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีกี่แขนง หนึ่ง สอง สาม นี่แขนงล่าง ล่างสุด ล่างสุด ล่างสุดตรงนี้ เดี๋ยวพี่ต้องตัดทิ้ง จะไว้แค่แขนงบน คือจะไม่ให้ใบมันปกคลุมดิน ถ้าปกคลุมดินโอกาสพวกมด แล้วก็หอยทากมันจับ พอมาจับปุ๊บ เราไปจับพวก เอ่อ แตงน่ะ ลูกแตงน่ะ จะทำให้ผิวไม่สวย มันจะกระดำกระด่าง เป็นสีเหลืองมั่ง เพราะว่าบ้านพี่มันหอยทากเล็กๆก็จะมีเยอะ เดี๋ยวพี่ก็จะรัด รัดตัวนี้ให้ ให้เขาขึ้นค้าง อันนี้ขอรัดเป็นลักษณะแบบนี้ดีกว่า เอาประคองเขาก่อน ไม่ให้เขามาด้านนี้ ก็ขึ้นดูกับ ว่าแขนงมันไปทางไหน จะไป จะให้เขามาทางไหน แล้วก็ ค่อยๆรัดให้เขาเบาๆ อย่าไปรัดแน่น ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จะให้ข้างล่างมันปลอดโปร่งนิดนึง แสงเข้า แต่ถ้ามันมืดทึบๆ โอกาสพวก เอ่อ แมลง หอยทาก หรือมดดำ มันมาก่อกวนต้นผักเราค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่จะให้ปุ๋ยคอกกับแตงที่พี่ปลูก เดี๋ยวพี่จะให้ไปก่อนแล้วค่อยพรวนดินทับ ห่างต้นสิบเซนสิบห้าเซนนะคะ อย่าไปใส่ใกล้โคนต้น เดี๋ยวเขาตายอีก เดี๋ยวพี่ใช้จอบพรวนดินทับอีกทีนะ เวลาพี่ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันไปพาด พี่ก็จะปัดปัดฝุ่นตรงนี้ออกค่ะ ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยคอกก็เหมือนกัน อย่าให้ไปจับใบผัก เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉาตายค่ะ ค่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์แล้วค่อยมาให้เขาใหม่ ทยอยให้ค่ะ แต่ถ้าเราดูว่าเออเขาโอเคก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ค่ะ เช้านี้มาดูแตงกวาต่อค่ะ มีแตงไทยแล้วก็แตงญี่ปุ่น อันนี้เป็นแตงกวาไทยค่ะ แตงพันธุ์นี้ค่อนข้างจะดกใช้ได้ค่ะ ลูกก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกิน กำลังพอดีทำส้มตำ ตำแตงเนาะ ตามข้อต่อก็จะมีแตงเนี่ยเล็กๆเล็กๆไปเรื่อยๆตามเครือแตง ค่อนข้างดกใช้ได้ค่ะ ต้นนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ กำลังออกลูก ลูกต้นๆ มันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องเด็ดออกละ เด็ดออกไปกิน พอลูกที่สองที่สามออก มันจะเริ่มแบบตรงสวย แตงกวาญี่ปุ่นถ้าเราทำค้างให้ดีก็จะสวย เดี๋ยววันนี้จะตัดแตงกวาค่ะ เดี๋ยวต้องเลือกลูกก่อน ลูกนี้ก็ใช้ได้ค่ะ กำลังพอดีเลย อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ยังเล็กเกินไปประมาณสักสองสามวัน อันนี้เป็นรอยขีดน่าจะเป็นแบบลมพัด แล้วมีอะไรมาเสียดสี น่าจะเป็นไม้ ไม้ที่ทำปักหลัก เดี๋ยวขอตัดแตงดีกว่าเนาะ